ทำไมนะคะอสังหายังคงขายได้ในช่วงนี้อยากจะบอกว่านะคะอันแรกสุดเพราะว่าวันนี้อสังหานั้นเป็นปัจจัยสี่นั่นเองค่ะที่วันนี้นะคะไม่ว่าใครก็ตามนะที่อยากจะมีบ้านนะหลังแรกเป็นของตัวเองอะไรแบบนี้นะคะก็ยังคงซื้อหานะคะอสังหาเกี่ยวกับที่อยู่อาศัย อยู่แล้วนะคะต่อให้นะในวิกฤตหรือไม่เป็นวิกฤตในช่วงไหนก็แล้วแต่นะปัจจัยสี่ขึ้นชื่อว่าเป็นที่อยู่อาศัยยังไงก็แล้วแต่นะคะคือยังมีการขายได้เรื่อยๆนั่นเองนะคะและนะคะปัจจัยที่สองก็คือเป็นเรื่องของว่าวันนี้นะหลายๆคนเนี่ยทำงานอยู่กับที่บ้านเพราะฉะนั้นจะสังเกตได้ว่านะคะ work from home เนี่ยจะทำให้อสังหานั้นขายได้เรื่อยๆนั่นเองนะคะไม่ว่าจะเป็นนะในส่วนของคอนโดหรือว่าจะเป็นในส่วนของอพาร์ตเมนต์ให้เช่าหรืออะไรก็แล้วแต่ที่ณเวลานี้ค่ะคือนะคะทุกคนอาจจะลงมาเล่นอสังหาในช่วงนี้เพราะอสังหาขาลงนั้นอย่าลืมนะคะทำให้ราคานั้นต่ำลงมากๆและสามารถนะคะถือครองได้ในระยะยาวและสามารถคือกำไรได้ตั้งแต่ซื้อนั่นเองนี่คือสาระน่ารู้ที่ควายนำมาแบ่งปันกันนะคะก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่านะคะคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ต่อใครหลายๆคนนะคะฝากกดติดตามและกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะติดตามเพจควายอสังหากันไว้นะคะจะมีสาระดีๆมาแบ่งปันในทุกๆวันแล้วเจอกันค่ะสวัสดีค่ะ